สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ สิบ กันยายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับเช้านี้ราคา gold spot ยังคงพักตัวนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ขึ้นทำ all time high ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า โดยประมาณนะครับคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขดัชนี พี พี ไอ เป็นเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เป็นดัชนี ซี พี ไอ เงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคซึ่งถือเป็นสองตัวเลขสำคัญก่อนจะเข้าสู่การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับต้องมาดูว่าตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงและทำให้ราคาทองคำมีการพักตัวหรือจะไปต่อเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูกันว่าหากว่าตัวเลข พี พี ไอ คืนนี้ออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์คือปรับตัวลดลงโอกาสที่จะไป สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับผม
เมื่อวาน all time high อีกแล้วครับราคา gold spot แต่ที่พูดถึงกันมากคือเรื่องของการปรับตัวเลข Nonfarm นะคุณพีระพงศ์ค่อนข้างจะลดลงไปเยอะมากๆเลยนะคุณพีระพงศ์ตรงนี้มองไงต่อดีครับ
ใช่ครับ โอ้ ข่าวภาพรวมแบบนี้นะครับก็ผมก็มองว่าการปรับปรุงตัวเลข Non Farm ก็เหมือนเดิมครับก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยนะครับก็คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะครับนี่ก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วละนะครับก็
อืม
action ชั่วคราวเนาะ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เล่นไปละนะครับแต่วันนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าหลังจากที่เขาไป
อืมอืม
test สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า มันก็มีการเทขายลงมาราวๆประมาณเกือบห้าสิบดอลลาร์นะครับเนื่องจากว่าวันนี้นั่นเองนะครับนักลงทุนเนี่ยจะไปโฟกัสในส่วนของตัวเลข
ครับ
พี พี ไอ กับ ซี พี ไอ ที่จะมีการประกาศวันนี้กับพรุ่งนี้มากกว่า
อืม
เพื่อนะครับไปดูในส่วนของนะฮะการประกอบการตัดสินใจของเฟดในขั้นสุดท้ายว่าสรุปสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงของประมาณวันที่
ครับ
สิบแปด กันยายนจะลดดอกเบี้ยได้จริงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยจำเป็นจะต้องรอสองตัวเลขนี้ออกนะครับซึ่ง
อืม
ผมมองว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็น่าจะเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองคำนะครับฉะนั้นจะทำให้ในส่วนของนักลงทุนนะครับเมื่อคืนก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกมาก่อนเพื่อมาดูในส่วนของภาพรวมของวันนี้
อืม อืม
นะครับรอดูตัวเลขว่าเอ้ยนะครับสรุปแล้วเงินเฟ้อมันชะลอตัวนะครับหรือมันเร่งตัวสูงขึ้นนะครับเพราะตรงนี้จะมีปัจจัยเกี่ยวกับตัวเทรนด์ในการลดดอกเบี้ยไปปีนี้ชัดเจนเลยครับผม
ครับ คาดการณ์ไงครับคุณพีระพงศ์
เอ่อในส่วนของตัวเลข พี พี ไอ คืนนี้นะครับผมนะเท่าที่ดูล่าสุดเนี่ยนะเราพบว่าตัว พี พี ไอ มีแนวโน้มในการชะลอตัวนะครับผมนะฮะถ้าเป็นไปตามคาดแบบนี้ก็อาจจะเปิดโอกาสนะครับหรือทำให้ความเชื่อมั่นว่าจะลดดอกเบี้ยนะครับได้มากขึ้นนะครับแบบนี้มองเป็นบวกต่อทองคำนะครับ
อืม อืมอืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเอามาในทิศทางตรงกันข้ามนะครับโอ้โห
อืม
เราเห็นการเร่งตัวสูงของเงินเฟ้อในภาคการผลิตแบบนี้อาจจะทำให้ความเชื่อมั่นนะครับมัน drop ลงมานิดหนึ่งนะครับผมว่าเอ้ยนะครับอาจจะลดดอกเบี้ยได้น้อยครั้งตามที่ตลาดคาดหวังไว้หรือเปล่าซึ่งขณะนี้เนี่ยที่เราเช็คดูเนี่ยในส่วนของตัว
อืม
ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ล่าสุดนะครับเราก็ยังมองว่าตอนนี้นะครับตลาดก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยนะครับค่อนข้างแน่นอนเลยนะครับในเดือนกันยายนก็คือประมาณสัก
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เกินไปแล้วล่ะแต่ว่ามันมีอีกประมาณ
อืมอืม
หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อว่าน่าจะลดประมาณ
อืม
ศู ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับและทางนี้ทั้งนั้นนะครับนอกจากในส่วนของกันยายนก็จะมีรอบตุลาคมและก็ธันวาปรากฏว่าตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนะว่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้อีกสองครั้งรวมเป็นสามครั้งในปีนี้นะครับผมนะ
อืมอืม อืมอืม อืม ครับอือฮึ
ถ้าภาพรวมแบบนี้ก็ยังมองว่าเออนะครับผมนะทองคำก็ยังคงได้ปัจจัยแรงหนุนจากภาพรวมในตลาดตอนนี้ที่ยังมองว่าเฮ้ยเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้อยู่ครับในช่วงนี้ครับ
คือไอ้ตรงเดือนสัปดาห์หน้าเนี้ยคาดว่าก็คงจะ ศูนย์จุดสองห้า นะคุณวีพงษ์ว่า ศูนย์จุดห้า คงจะยากนิดนึงเนาะ
ผมมองว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ครับยังยากอยู่ครับผม
อ่าฮะ แต่ว่าตลาดน่าจะโฟกัสมากกว่าว่าสองหรือสามครั้งมากกว่าในปีนี้นะถ้าเกิดถ้าเกิดสามครั้งเนี่ยผมว่าก็น่าจะไปต่อถูกไหมครับราคาทองคำ
อา ใช่ครับใช่ครับผม
อือฮึ มีปัจจัยอื่นๆอีกไหมครับที่ต้องติดตามในช่วงนี้
โอ้โฮนะครับผมปัจจัยอื่นๆตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าตลาดนะครับน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของนะฮะแคนดิเดตนะครับของตัวคณะสมาชิกเฟดที่จะอ่าจะมาแทนนะครับในชุดปีหน้านั่นเองนะครับก็มีคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับที่
อืม อืมอืม ดิส อืมอืม อืมอืม
<chuckles>
ของซานฟรานใช่ไหม
ค่อนข้างจะเชียร์ในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนนี้เข้ามานั่งตำแหน่งจริงเนี่ยโอ้โฮนะครับเท่ากับว่าเขาคือเด็กคุณทรัมป์แล้ว
อืมฮึอืมฮึ อืมครับ
นะครับเปอร์เซ็นต์ในการลดดอกเบี้ยน่าจะสูงขึ้นแล้วก็ในส่วนของปลายปีนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการเจรจากันของตัวอเมริกากับจีนอีกเนาะก็คือรอบเดือนพฤศจิกายน
อืม ครับ
นะครับก็เป็นปัจจัยที่เราต้องมาลุ้นกันต่อว่าสรุปสุดท้ายสงครามการค้าเนี่ยนะครับมันจะยืดเยื้อต่อไปอีกหรือไม่หรือจะมีการ
อืม
action อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับแล้วปัจจัยต่างๆตอนนี้นะครับเท่าที่ดูก็คือ
อืม อืม
seasonal ทองคำในช่วงของปลายปีซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับภาพรวมของการซื้อเนี่ยมันจะเยอะมากกว่าฝั่งขายนะครับผมมันก็อาจจะทำให้ในส่วนของภาพรวมทองคำปลายปีจะมีแนวโน้มในการเติบโตได้มากกว่าอยู่แล้วครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของปัจจัยที่โฟกัสนอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของสงครามนะครับผมนะสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับรัสเซียยูเครนนะครับ
อืม ครับอืมฮึ อืมฮึ อืมอืม อืม
ตะวันออกกลางมันยังไม่จบนะฮะทุกวันนี้นะครับผมภาพรวมแบบนี้เองนะครับเราก็ยังมองว่าทองคำมันยังย่อยากอยู่นะครับผมนะฮะ
ครับครับ อืมฮึอืมฮึ
ก็ยังมองว่าเออถ้าย่อมาก็ยังเป็นการย่อเพื่อไปต่อมากกว่าสำหรับตลาดทองคำครับผม
ทางเทคนิคยังไงครับ
ทางเทคนิคนะครับผมตอนนี้นะครับผมนะก็เราขึ้นมาอยู่ในระดับกรอบบนแล้วเนาะนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าดูในส่วนของภาพรวมแนวโน้มเนี่ยนะครับเราพบว่าเทรนด์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ระยะนะครับไกลระยะกลางระยะสั้นมันยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่นะครับ
อืมฮึ อืม ครับ
ตราบใดที่ยังประคองเหนือแนวรับประมาณสัก สามพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ได้นะครับผมมันก็ยังมองเป็นภาพที่ย่อเพื่อไปต่อย่อเพื่อไปต่อนะครับฉะนั้นแนวรับใหญ่ๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ อืมฮึ
สามพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์มากกว่านะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยนะครับก็ยังคงส่งสัญญาณขาขึ้นในระยะสั้นนะครับ
อืมฮึ
แต่ถ้าหลุดจากโซนนี้ไปอาจจะทำให้โมเมนตัมขาขึ้นในระยะสั้นเนี่ยมันเสียสูญเสียขาขาขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะมีถ้าเกิดว่ามันหลุดจากโซนนั้นมันก็อาจจะมีการพักตัวแล้วก็น่าจะคาดกันว่าน่าจะเป็นการพักตัวเพื่อ
อืม
run นะครับทำจุดที่
ครับ
high กว่าเดิมนะครับผมนะฮะก็ยังมองว่ากรอบในการกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าฝั่ง buy นะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าสายลงทุนในระยะสั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนาะในส่วนของ Gold Spot นะครับลงไปประมาณสัก
อืม
สามพั พันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับกำลังวิ่งทดสอบ ห้าสิบ นะครับผมนะก็น่าจะไปลุ้นกันตรงสำหรับกรอบขายในระยะสั้นนี้ก่อนเนาะนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เองผมยังแนะนำว่านะก็แนะนำใครที่มีแบบของอยู่ใกล้ๆแถวบริเวณโซนราคาเนี่ยนะครับอาจจะปิดไปก่อนแล้วก็ไปรอตลาดรันหลังประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับตัวเลข
ครับ อืม ครับ
พีพีไอ
อืม
ออกดีกว่าเพราะว่าตัวเลขนี้เนาะนะครับก็อย่างที่คาดการณ์ก็คือถ้าเป็นไปตามคาดก็คือมันบวกทองเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันผิดคาดขึ้นมามันก็พร้อมที่จะดิ่งนะครับผมนะฮะตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ฝั่งซื้อตั้ง
อืมอืม
stop loss ไว้ด้วยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของทางเทคนิคตอนนี้นะครับจุดที่มันขึ้นไปนะครับสามหกเจ็ดห้าเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดนะครับสูงสุดของทางเทคนิคเลยนะครับผมก็ยังเป็นคีย์เนาะถ้าเบรกผ่านไปได้ต่อเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ราคาทองคำส่งแรงไปที่ประมาณ
ครับ
สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมและเป้าในนะในระยะกลางยาวก็จะคือ
อือฮึ
สี่พัน นะครับแต่อย่าลืมว่าตรง
ครับ
สามหกเจ็ดห้า มันก็คือจุดฟีโบนะครับประมาณ
ครับ
สองพันหกร้อย สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
นั่นหมายความว่าเอ้ยมันเป็นจุดที่ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการพักตัวครับผม
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับถ้าไม่พักตัวมันก็ไปต่อนะครับผมนะฉะนั้นนะครับซื้อได้ไม่ติดแต่ว่าต้องมีจุดในการ
อ่าฮะ
เอส แอลไว้ด้วยใช่ครับผม
สอบรอใช่ไหม อ่าฮะตรงไทยแล้วครับคุณวีพงศ์
ทองไทยนะครับผมผมก็ยังมองว่าทองไทยเนี่ยโชคดีบังเอิญนะครับวันนี้เงินบาทพลิกกลับมาอ่อนค่าได้เนาะนะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของใครที่รอขายอยู่เนี่ยยังลุ้นต่อได้นะครับผมวันนี้เนี่ยในส่วนของกรอบราคาทองไทยนะครับให้กรอบราคานะคร่าวๆฝั่งแบบฝั่งขายเนี่ยจะอยู่ที่แนวต้านประมาณสัก
ครับ
สามพันหกร้อยห้าสิบ สั้นๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยราคาฝั่งรับซื้อคืนจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น นะครับผมอ่า สี่พันเจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทเนาะสำหรับใครที่รอขายอยู่นะครับผมและถ้าเกิดเบรกตรงนี้ไปได้จะเปิดโอกาสนะครับลุ้นต่อเป้า
อือฮึ
ห้าหมื่นห้าพัน ได้นะครับผมนะก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเนาะสำหรับเป้า
อืม ครับ
ห้าหมื่นห้าพัน นะครับในส่วนของกรอบแนวรับนะครับก็อยากจะให้สังเกตในส่วนของแนวรับระยะสั้นตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ประมาณ สามพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคำนวณเป็นราคาไทยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทอ่ะถ้าไม่หลุดนะครับก็ยังมองว่ารันขึ้นต่อไปได้แต่ถ้าหลุดนะครับระวังมันจะกลับมาที่ประมาณสัก
ครับ
สามพันหกร้อย ดอลลาร์ถึงประมาณสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
ดอลลาร์ได้ตรงนั้นนะครับอาจจะทำให้ราคาทองไทยนะครับกลับไปที่ประมาณสัก
อือฮึ
ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ถึงประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ครับผมนะก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเก็บของแหละนะครับถ้าเกิดว่ารันรอบลงมานะครับผมเพราะว่าในส่วนของตอนนี้เองนะครับผมนะหลายๆที่เนี่ยนะครับเอ่อหลายๆแบงก์ใหญ่ๆนะครับก็ปักเป้ากันเนาะนะครับ
อืม ครับ
ปลายปีนี้นะครับ Bank of America นะครับผมก็ยังมองว่าอีทองน่าจะมีโอกาสวิ่งนะครับเอ่อไปไกลๆเลย สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้นะครับตั้งแต่ปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า
อืมอืม
Goldman Sachs สามพันเจ็ดร้อย นะครับดีไม่ดีอาจจะเห็น ห้าพัน ในปีหน้าได้เจ พี Morgan สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม
อาร์ บี ซี Capital Market สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นะครับหลายๆที่ยังมองว่าเออทองคำยังไปได้ต่อนะครับผมนะฉะนั้นเราน่าจะยังมีลุ้นเป้านะครับที่สูงได้มากกว่านั้นนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นใครที่มีทองคำนะครับที่ต่ำกว่าระดับประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่น อย่างเงี้ยนะครับท่านเก็บไปเลยนะครับผมนั้นเราน่าจะไปรอลุ้นที่มันเป็นหน้าจุดพีคของปีนี้นะครับซึ่งน่าจะเห็นจุดพีคได้มากกว่าถ้าเกิดว่าเฟดเริ่ม
ครับ อืม
cycle ลดดอกเบี้ยจริงเนาะนะครับก็อาจจะขายได้หลายบาทอยู่นะครับก็ให้เก็บทองไว้ก่อนนะสำหรับใครที่มีทุนต่ำๆแต่ใครมีทุนใกล้ๆแถวๆเนี้ยนะครับก็แบ่งขายทำกำไรได้ไม่ติดนะครับผมนะแล้วก็รอย่อแล้วก็รอรอบใหม่มากกว่านะครับ
ครับ ครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวีพงศ์ครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อคืนมีการปรับตัวเลข Nonfarm Payroll ลงมาเยอะมากๆนะครับแต่ว่าราคาทองคำก็พักตัวลงไม่เยอะนะครับแสดงให้เห็นถึงฐานแล้วก็แรงซื้อที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับคืนนี้ พี พี ไอ หากออกมาลดลงตามคาดอาจจะได้เห็นราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมแถว สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับถ้าทะลุไปได้ สามพันเจ็ดร้อย ก็อยู่แค่เอื้อมนะครับซึ่งตรง สามหกเจ็ดห้า เนี่ยถือว่าเป็นแนวสำคัญนะครับคุณบอกว่าในทางเทคนิคเป็นแนวฟิโบนัชชีระดับ สองร้อยแปดสิบหก นะครับซึ่งอาจทำให้ราคามีการพักตัวได้อาจจะผ่านยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าในช่วงนี้แรงหนุนทองคำมีค่อนข้างจะเยอะมากมายเลยนะครับถ้าพรุ่งนี้ ซี พี ไอ ยังมีการไม่เร่งตัวเพิ่มขึ้นมากมายอาจได้เห็นเฟดลดดอกเบี้ยสามครั้งปีนี้ดันราคาทองไปไกลแน่นอนนะครับนอกจากนี้ทองคำยังมีปัจจัยหนุนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าสงครามภูมิศาสตร์ยังไม่จบนะครับปีนี้ทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้วสามสิบเจ็ดดอลลาร์หล่อมากๆเลยนะครับน่าจะหล่อกว่าสินทรัพย์อื่นๆด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ